เอามาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นครับกับสาวอ้ำพัชราภานะครับหลังจากที่วันก่อนนี้
อืม
สาวกระแตศุภักษรเข้าพิธีแต่งงานและด้วยความที่ก็มีการเคารพนับถือกันเหมือนคุณอ้ำเป็นพี่สาวคนสนิท
ครับ
แต่ไร้เงาเธอในงานแต่งงานครับเกิดประเด็นแน่นอนแบบนี้นะครับ ก็ต้องเคลียร์สิว่าทำไมไม่ไป
เออ
นะครับเรียกว่าเป็นดราม่าหลังงานวิวาห์อีกแล้วครับหลังจากเกิดคำถามในโลกโซเชียลหนาหูเลยครับให้ True Inside ต้องช่วยขยายว่าเหตุไฉนทำไมงานแต่งงานของกระแตศุภักษรกับพี่หลุยส์อาทิตย์ไม่มีซีนพี่สาวสุดที่รักอย่างอ้ำพัชราภาไปร่วมแสดงความยินดีงานนี้ไม่ต้องเสียเวลาครับรอรับอีเวนต์เคลียร์ข้อสงสัยเพราะว่าล่าสุดซุปเปอร์สตาร์น่ารักอย่างอ้ำพัชราภานะครับชี้แจงและก็แสดงความยินดีกับสาวกระแตผ่าน ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยยินดีด้วยนะคะเป็นเจ้าสาวที่สวยมากขอให้ทั้งคู่มีความสุขตลอดไปวันนี้ตั้งใจไปงานน้องนะคะแต่คนขับไม่สบายกระทันหันพี่ขับเองคงไปไม่ถึงแน่ๆแต่ดูรูปน้องตลอดเลยนะคะสวยมากจริงๆนะครับนี่คือเป็นคำชี้แจง เรียบร้อยนะครับ
อืม ก็เคลียร์ไปครับหลายคนก็จะได้หมดข้อสงสัยสักทีหนึ่ง
ครับผม
อ่านะครับ